ทำงานกับ R chip SMD พวกนี้นะครับ อย่าได้ไว้วางใจ R chip ตัวที่มันยังสภาพดีๆอยู่นะครับ บางทีค่ามันก็อาจจะเสียไปแล้วหรือยืดค่าไปแล้วก็เป็นได้นะครับ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างตัวนี้ R chip ขนาด 0805 นะครับ ขออภัยนะถ้ากล้องมันสั่นนี่ตัวนี้ เบอร์นี้ขนาด 51 โอห์มนะครับ 51 โอห์มตัวนี้วัดได้ 70 กว่าโอห์มค่ามันยืดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงตรงนี้วัดได้ 60 กว่านะ เบอร์มันคือ 51 โอห์มนะครับนะ เป็น SMD ขนาด 0805 นะครับนี่เล็กก็กำลังพอดีนะ ไม่เล็กเท่าอุปกรณ์มือถือ แต่ก็ เล็กแทบจะที่สุดในสายงานช่างบอร์ดไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ เล็กมากๆเห็นไหม นี่ ยืดค่านะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะทำให้พวก IGBT MOSFET เสียหายได้นะครับ